ให้เพื่อนๆดู
เตรียมให้เขา
เดี๋ยวพี่หลงจะวาง
ใน 3 หรือ 4 ปีหรือ5 ปีที่อยู่กับสังคมนี้
ตั้งคิ้วนี้ทั้งหมดคิ้วนี้
ก็จะพาเขา
คิ้วเป็นคิ้วงอ
ช่วยเหลือตัวเองได้
นะครับ
นั่นหมายถึงว่าในการประเมินทั้งหมด
เป็นคิ้วนี้เป็นคิ้ว นะครับเดี๋ยวจะตั้งกับตัวนี้
นะคะ แต่สหไทยก็ไม่ได้ทำนะคะแต่ว่าองค์กรของเรา
นะครับการที่เราโป๊สี
องค์กรของเรานะคะ
เสร็จทุกอย่างแล้ว
เราก็ต้องร่วมมือกับหน่วยงานที่ 3 แน่นอนค่ะ
เราถึงขั้นตอนวางคิ้วคิ้วเราวางหลังเพื่อนก็ได้
เราคุยงานด้วยหน่วยต้นทาง
นะครับเราวางคิ้วหลังเพื่อน
หรือ ไม่ได้ค่ะออกจากชุมชน
นะครับคิ้ว
เราก็ช่วยเหลือกันค่ะก็เป็น
งอผมเรียกว่าคิ้วงอ เราต้องตั้งคิ้วงอไว้ตรง
ไม่ว่าจะเป็น
แล้วก็เราขัดให้มันพอดี
กกต ค่ะ
สวยงาม
โรงเรียน
โดยที่เราใช้กระดาษกาวนะครับผม
คุณครู หรืออสมนะคะเพื่อนบ้านเขาค่ะก็ต้องมาร่วมไม้ร่วมมือกัน
ทำเป็น คิ้วแล้วก็คิ้วเทียมก่อน
ในการที่จะประคับประคองเพราะว่าเขาในวิกฤตไม่สามารถ
นะครับแล้วเราก็วาง มีดโป
ที่จะเอื้อกันได้
จะวางสีโปแล้วก็
และเรามองว่าหาทางเขาในเรื่องของการทำงานร่วมกัน
ลากเป็นแนว แล้วเราก็ลอกออก
ในการแข็งแรง
ให้ นะครับต้องตั้งคิ้ว
ในนะคะก็ในเรื่องของ
คิ้วทุกคิ้วเราต้องตั้งหมดเลยนะครับเราต้องตั้งหมดทุกคิ้วที่ในรถในราคาเราต้องตั้งหมดทุกคิ้ว
การเรื่องการเรื่อง
นะครับเพื่อที่จะให้อยู่ในสภาพเดิมได้ที่สุด
ค่ะ
ครับติดตามพี่หลงยาวๆครับผม
เหมือนการดูแลนะคะ
เดี๋ยวจะวางคิ้ว
เราก็มีโอกาส
มาดูเราเก็บของรถดีโวกันนี้ผมดีครับ
ค่ะ คำถามคือถามความดิเชื่อว่าเป็นคำถามที่หลายๆคนมีคำถามอยากรู้นะคะในฐานะที่เรา เป็น มันมองว่าเราก็สอนว่าคุณจะต้องมีเงินหลายมีเงินเยอะในการไปบริหารจัดการและช่วยเหลือคนได้จนตลอดรอดฝั่ง แต่ ขีดเส้นใต้แบบนี้นะคะว่าตลอดรอดฝั่งเพราะว่ามันไม่มีจริงตราบใดก็ตามที่เราไม่สอนให้เขาใช้แผนแผนของเขา เปรียบเทียบให้ฟังตรงนี้ค่ะพอเราพูดถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัวดิวมองว่าพอเราขาดตรงนี้นะคะมันนำมาซึ่งปัญหาอื่นๆในสังคมอีกมากมายยกตัวอย่างปัญหายาเสพติดค่ะเรามีระบบการดูแล
นี่นะครับ
มีอะไรนะมินิธัญรักษ์เรามี
เราบีบ
CBTX เรามีการเมทริกโปรแกรมอะไรเยอะแยะมากมาย
นะครับ เดี๋ยวเราวาง
ใช่ค่ะ ใช่ซึ่งไปจัดกระบวนการได้เนี่ยหนึ่งครอบครัว
ก็จะ
ว่า
โอ้
ไม่จำเป็นจะต้องมีสังคม
โอ้ใช่
ในการดูแลนะคะแต่ว่าครอบครัวจะต้องใช้เครื่องมือในการที่จะทำเขา อย่างเช่นพอเราจะประเมินกลุ่มผู้ติดยาเสพติดในประเทศไทยใน
ประมาณ คิ้ว
ว่ากลุ่มนี้ CBTX ได้กลุ่มนี้ต้องการมินิธัญรักษ์กลุ่มนี้ต้องการเมทริกในการดูแลนี้เป็นต้น
แล้วก็บีบทั้งเม็ดข้าวโพด บีบเยอะ ถ้าเราบีบเยอะ มันก็เองเร็ว
และสุดท้ายนะคะสิ่งที่
นะครับ ถ้าเยอะเกินเราก็โป๊ไม่ทัน
สไทยนะคะไม่เพียงก็ตามแล้วก็ทำเหมือนกัน
ถ้าเยอะเกินเราโป๊ไม่ทันเราก็ต้องรีบบีบนิดเดียว
เรา การผู้ติดยาเสพติดค่ะ
เราก็วางมันนี้ครับ
เราไม่ใช่บอกว่าเราแก้แล้วจบนะเพราะเราแก้ปัญหาทุกอย่างไม่ได้
วางคิ้วตั้งคิ้วต้องไม่ต้องถมเยอะมากนะครับไม่ต้องถมเยอะมาก
แต่เรา
เราก็
ไปช่วยเหลือเพื่อทุเลา
นะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนั้นสมมติคุณพ่อคุณแม่ที่ลูกมีปัญหาไม่รู้จะหันไปพึ่งใครแล้ว
นี่ ตีจนเข้ากันหมดเลย ตีเข้าหมด
มองเราเป็นที่พึ่งได้ค่ะเรายินดีมากๆเรายินดีมากๆที่มองเราเป็นที่พึ่งได้แต่หลังจากนั้นเราจะแสดงให้คุณพ่อคุณแม่และเราจะชี้แนะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจไปพร้อมกับเราค่ะว่า
ถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวมันจะไม่แห้งมันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น น้ำอยู่ข้างใน นี่ตีอย่างนี้ดู
มันจะแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนถาวรได้
ตีจนเป็นสีเดียวกันเลย
ก็ต่อเมื่อเราต้องร่วมมือกัน
นี่สีเดียวเลยดูนะ
เหมือนคนติดยาเสพติดก็ต้องมีการฟื้นฟูสอนอาชีพเขา
แล้วเราคงไปวาง
เหมือนกรณีของครอบครัวตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ
เรื่องการวางคิ้ว นะครับ นี่เรามาวางไว้ตรงนี้
มาอยู่กับเราก่อนมาอยู่กับครอบครัวอุปการะก่อน
คิ้วนี้มันจะเป็นคิ้วงอ
แล้วสุดท้ายเมื่อหนูมีความพร้อม
คิ้วงอ
หนูก็สามารถกลับคืนสู่ครอบครัวเป็นคนดีของสังคมในการสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมต่อไป
นะครับตอนที่เราโป๊ะ มันก็หายไป ก็มาวาง
นี่คือแนวทาง
วางทีเดียวทั้งประตูเก็บทีเดียว เอาประตูเก็บ
มาแบ่งเบาภาระกับเรา
แล้วเราก็
สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับ
ลอกออกได้เลย ลอกข้างหน้าก็ได้ ด้านหลังก็ได้ ลอก
มาแบ่งเบาภาระกับเรา
ลอก
สักชั่ว
เพื่อที่จะ
1 ถึง 3 ปีอย่างที่บอกไปค่ะ พี่ขวัญคะ เงื่อนไขของการ
ลอกลากทีเดียว
เป็น
นะครับ ลากทีเดียว ลากแล้วเราก็ที่เหลือนะครับ ที่เหลือ
ใช่ค่ะ งั้นถามก่อนค่ะ นอกจากความพร้อม
แล้วก็วาง นี่คือวิธีการเข้า นี่ วางคิ้วหลุมหรือครับ